สำหรับเหรียญ1บาท รัชกาลที่9ปี2542ลุ้น หลักล้าน ปะ เป็นหยังล่ะ ลุ้นหลักล้านอ่ะเอานี้ไป เอานี้ไป ไปทาง เป็นเหรียญอะไรเรามาดูกันนะจ๊ะลูกค้าจ๋าทำไม เครื่องนี้ของพี่
ไฟมันตกเมื่อกี้ไวไฟมันหลุด
มันดูไม่ได้ว่ามี
ไวไฟมันหลุด
เหรอ
ลองเข้าใหม่
ไม่หลุดเดี๋ยวแป๊บนึง
ดูได้ หรือว่าเครื่องเรา
เป็นที่เครื่องเราเหรอ เหรียญ1บาทปี2542นะจ๊ะ อันนี้เป็นเหรียญบล็อกปกตินะคะขนาด20 มม.น้ำหนัก 3.4 อันนี้จำนวนการผลิตนะคะ224 ล้านกว่าเหรียญนะ สภาพ UNC ก็ราคาประเมินในหนังสือก็อยู่ที่40 บาทนะคะอันนี้เป็นเหรียญธรรมดานะคะ เหรียญธรรมดาค่ะ ไปไหนต่อ อันนี้คือเหรียญ หมุนเวียนราคา1บาท ปี2542หน้าเดียว หน้าเดียวเหรียญนี้นะคะจะมีความบางกว่าปกติและมีน้ำหนักเพียง 1.5 กรัมเท่านั้นนะคะเหรียญนี้เพิ่งได้มา วันนี้อันนี้เป็นเหรียญหน้าเดียวนะคะลุ้นหลักล้านก็คือซื้อมาลุ้นนั่นแหละค่ะลูกค้าขาถ้าใครมีแบบนี้นะคะลูกค้าก็สามารถ ส่งมาให้แอดมินประเมินดูก่อนได้ว่า มีตามแบบที่ร้านต้องการไหมอันนี้คือลุ้นหลักล้านแต่เราก็ไม่ได้ซื้อถึงหลักล้านแค่ ซื้อมาลุ้นไม่รู้ว่าซื้อ ของจริงหรือของปลอมอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ เอามาลุ้นเอา ทีหลังว่าในอนาคตอาจมีราคาคือมันเป็นเหรียญหน้าเดียวน้ำหนัก เพียงแค่ 1.5 กรัมเท่านั้น คือบางน่าจะครึ่งต่อครึ่งแต่ความพิเศษคือเป็นเหรียญหน้าเดียวและด้านหลัง สังเกตก็คือจะเป็น ด้านหลังก็จะเป็นพ.ศ. 2542 ที่ค้นพบนะคะด้านหน้าก็จะเป็นปกติจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แต่อันนี้ก็คือไม่มีหน้า นะคะอันนี้ไม่รู้ว่า น่าจะไม่มีปลอมแปลงเนาะเหรียญนี้เพราะว่า ดูแล้วเหมือน ไม่มีรอยเจียค่ะ อันนี้ภาพที่ทาง ร้านได้ถ่ายออกมาให้ดูนะคะ ไม่เป็นรอยเจียเหมือนเป็นรอยที่เป็นการปั๊มพาดนะคะอันนี้เรามีขอบไหม เรามีขอบให้ดูไหม
ไม่มีนะคะ
ไม่อันนี้อ๋ออันนี้เราทำมาให้ดูแค่นี้นะคะอันนี้เป็นเหรียญ ที่ร้านได้มาวันนี้ ลุ้นหลักล้านถ้าใครมีแบบนี้ก็สามารถส่งมาให้แอดมิน ประเมินดูก่อนได้นะจ๊ะ ซื้อวัยรุ่นซื้อวัยรุ่น เอาวัยรุ่นในอนาคตนะคะ